สวัสดีครับ วันนี้ก็
มาเอากับ
ฮะ
มาเอากับบอกดำ
<laughs> สัปเหร่อสิมาซื้อรถดั้มครับ สิเอาไปแก่ศพ ไปเผาอยู่เมรุว่าช่วงนี้โควิดหลายครับ แต่คันไหนไปเลือกเอาเบิ่งมักสองคันอาจารย์
เดี๋ยวต้องมีซื้อให้
เดี๋ยวกูซื้อให้ก่อนเลย กูเซ็นได้ไปย่างมึง มาคันไหน
เอาว่าเฮา
โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยบักเกอร์มาฝนตกเลย ตัวนี้ก็ติดจองไว้แล้วครับนี่ ฮีโน่เมกาครับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ อันนี้เป็นฟุตโซ่ครับ งามครับสีนี่เอฟเฟกต์สีนี่สวยไหม อู้เสี่ยแจ็คนี่ขายดีครับรถ นี่ ตัวนี้ JO8E ครับ ไปแล้วครับ รถก็ขึ้นราคานะครับเนื่องจากการนำเข้าลำบากครับ บวกดำใหญ่ครับ แกนเนี้ย90 มิลเลย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับเศรษฐกิจไม่ดี แต่ก็มีแต่คนมาซื้อรถดำครับ อันนี้ฟุตโซ่ครับหัวปลาดุกครับ 6M60 240มั้งครับเนี่ย ไปแล้วครับ แต่เสียแจ้งบอกสี นี่อะไรวะ ลืมสีแล้ว เขาเรียกสีอะไรนะลืมแล้ว แจ็คเขาสีอย่างนี้ฮะ แลมโบ เทาแลมโบแมน กำลังฮิตครับช่วงนี้ ว่าจะเอาคิตตี้มาทำอู่สีนี้นะครับ มาทำที่อู่นี้ครับ ให้นั่งแบบ <laughs> เมื่ออาจารย์ครับอาจารย์ สัปเหร่อก็ลังเลครับจะเอาไม่เอาครับ ก็ทำที่นี่หมดครับ ขึ้นกระบะขึ้นอะไรทำสีที่นี่หมดครับ เดี๋ยวจะเอาคิตตี้มาทำที่นี่นะครับ ตอนนี้เริ่มมาฮิตนะครับเป็นลอน เขาเรียกอะไรครับลอน3 มิตรครับนี่ มันเป็นเหมือนลอน3 มิตรครับแล้วก็ ข้อดีก็คือว่ามันไม่ติด นี่ถ้าเป็น กระบะรุ่นเก่าๆนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ถ้าเปิดก็น้ำมันเข้าได้ขังได้นี่ แล้วก็จะเป็นสนิมตรงนี้บ่อยครับอันนี้เป็นลอนรุ่นเก่านะครับ แต่ตัวนี้จะแพงกว่านะครับนี่ สังเกตที่ลอนนะครับ นี่ของบักเบียมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วบักเบียมันทะลึ่งครับมันทะลึ่งใส่กระดูกเพิ่มครับ แต่ถ้าใส่กระดูก มันก็จะมีปัญหาช่วงนี้ครับ มันขัดทำสียากครับ นี่ แต่ตอนนี้เริ่มฮิตแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบปิดหมด นี่ มันจะใช้ เหล็กนะครับทั้งแผ่นนะครับปิด ซึ่งต่างกันแบบนี้ครับนี่ มันต่างกันครับ แล้วก็ดูสังเกตที่ข้างในครับมันต้องใช้แผ่นปิดครับด้านในครับ อันนี้มันไม่ต้องครับ มันเป็นแผ่นเดียว แผ่นเดียว พับมาแล้วก็เชื่อมครับ ตอนนี้เชื่อมปิดครับข้างล่างก็ ชนฉากแล้วก็เชื่อมปิดครับนี่ ถ้าเชื่อมยาวก็ไม่ดีนะครับเชื่อมตลอดก็โกงครับมีสิทธิ์โกงอาจจะต้องเป็น CO2 ถึงจะได้ ก็ รถทุกอู่ผมว่าไม่ต่างกันมากครับมันอยู่ที่ <laughs> ต้องดูว่าหลังการขายเขาจะว่ายังไง บางทีอู่ดังขายดีเขาก็ไม่ค่อยเคลมไม่ค่อยอะไรให้ครับ ชิวๆแบบง่ายๆไปเลย สวัสดีค่ะโอ้ยมากับฝน ฝนตกแล้วครับ อันนี้เขาสั่งเองวะ
ครับ
ใส่ขั้นไหน แต่งเต็มเลย
ครับ
เต็มปะ
ก็บ่เต็มมันเลย
แต่งเต็ม
เขาก็ใช้ผมไปหน่อย
ผู้ใดเฮ็ดให้
ตอนนั้นแหละ
เอทีเอ็นนะ ค่าเท่าไหร่ฮู้บ่
ตัวนี้นะ 3,000เท่าไหร่วะ รถ3,900
3,900
เออของกันดิ โทรศัพท์กันเลย
ไอ้อันนี้ไอ้ ที่โรงเรียนที่บ้านเคยก็ไปยังนะน้องเงียบบ่
น้องเนี่ยเลย
รถโรงเรียนไหม
บ่ เขาอยู่รอทางเอียวตัวแม่นบ่
นี่เราเพิ่น
เขาเอาลงบ่
ฮะ
หรือมาสร้างใหม่
ดังไหม
โอ้
บอกว่าพี่ดมสิมั่ง เขาติดเบานั่นเบาดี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 นี่ เอาเป็นเบาสาวกันนี่
เอาตัวนี้คือเง่าวะ
นี่ไงนะ
4 เมตร ไปเรียนก่อสร้าง
เนี่ย กี่ปูนอ๋อพอกี่ปูน
เออนั่งแบบมันนี่เนาะมาถ่ายหน้าปกเร็วๆนั่งแบบวินารถเลยเอาผู้หญิงคนผู้หญิงคน
ขั้นบุญขั้นบุญ เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์ครับพรีเซนเตอร์ให้ คันนี้เท่าไหร่
นี่ใครตอบ
เอ้า ขายถูกเหรอ
นะ
คือถูกเหรอ
นะเดี๋ยว
กระบะยาวอีก กระบะยาวอีก
โอ้ยเพิ่มไปมันจะพันหมด
นะ
จะเทียบแถมก็ไปเลย
900,000นี่พอเอ้ยเขาขาย95 96คน
ที่นอกก่อนนี่
นอก เครื่อง CHK
ที่ เออเขาบอกว่าห้องเที่ยวเกาที่หาอยู่เนี่ย
มันนี้มันยืนอยู่หน้านี่เร็วๆ มันยืนอยู่หน้ารถเข้าหนึ่งเร็วๆให้หน้าสวยๆ
เฮ้ยเอาลงหน้าปกไหม
เอาลงหน้าปกก็ซื้อ เอาสีขึ้นเนี่ยล่ะ
อ๋อ
มันยืนอยู่นี่ เอายืนเถอะ
ผู้สาวหลายเว้ย
อู้นี่ไม่ได้ซื้อรถกับมาเมืองผู้สาวเด้อ
นี่น้องสาวนี่คนเดียว
น้องสาวสแกครับ เห็นหน้างามๆนี่ล่ะเดี๋ยว จับดีๆเขินหยัง เอาหนึ่งสอง หันหน้ามานี่หนึ่งสอง นี่น้องสาวเจ้าของอู่ครับเอ้า จักปีเหรอ
แปด
18
นี่ครับแอดมินเนี่ยนี่แอดมินแอดมิน
อืม